สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอคค่าคุณย่า Channel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศทุกๆท่านนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเพื่อนที่กำลังจะเข้ามาทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมอคค่าคุณย่ามีความยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ มานำเสนอนะคะ แกงอีสานแบบบ้านๆเลยนะคะ แกงอ่อมแซ่บๆเลยนะคะ เมนูนี้นะคะต้องขอโทษขออภัยท่านที่ไม่รับประทานปลาเอี่ยนหรือว่าปลาไหลด้วยนะคะ เพราะเมนูนี้คือแกงอ่อมปลาไหลนั่นเองค่ะเพื่อนๆค่ะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะ หน้าตาออกมาก็จะน่ารับประทานแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆคะเรามาทำด้วยกันไปเลยนะคะ เพื่อนๆคะการทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เราก็นำปลาเอี่ยนหรือว่าปลาไหลของเรามาทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือ สามถึงสี่ น้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็ทำเป็นแว่นๆนะคะ เพื่อนๆคะตามชอบใจเลยนะคะ แว่นเล็กแว่นใหญ่ตามชอบใจเลยนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ต่อจากนั้นเลยนะคะ เราก็มาทำเครื่องแกงของเราสดๆเลยค่ะ เพื่อนๆคะ เครื่องแกงของเรานี่นะคะ เมนูปลาเอี่ยนหรือว่าปลาไหลนี่นะคะ ค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ ก็จะมีนะคะ รากผักชีเป็นหลักเลยนะคะ รากผักชีแล้วก็ข่าแก่นะคะ หัวข่าแก่นะคะ แล้วก็ใบมะกรูดหั่นฝอย ตะไคร้หั่นฝอยนะคะ พริก พริกนี้ต้องเป็นพริกแห้งนะคะ แล้วก็หอมแดง กระเทียมนะคะ เพื่อนๆคะ เครื่องแกงของเราก็มีประมาณนี้นะคะ นำทุกอย่างของเรามาโขลกให้ละเอียดเลยนะคะ เพื่อนๆคะ เน้นนะคะให้ละเอียดเลยนะคะ จะได้หอมๆนะคะ เพื่อนๆคะ ขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ เราก็ไปทำการ แกงอ่อมกันเลยนะคะ แกงอ่อมของเราวันนี้นะคะ ก็จะใส่ใบชะพู แล้วก็ใบมะระขี้นกด้วยนะคะ หรือว่าใบผักใส่นะคะ ผักใส่หรือมะระขี้นกนี้ก็ชื่ออันเดียวกันอย่างเดียวกันนะคะ แล้วก็เตรียมไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆคะ แล้วก็จะมีต้นหอมด้วยนะคะ ต้นหอมนะคะ แล้วทีนี้ใช่ไหมคะ เราก็นำทุกอย่างนี้นะคะ ไปตั้งหม้อนะคะ นำ นำ นำเครื่องสมุนไพรของเรา เครื่องแกงของเราไปตั้งหม้อก่อนนะคะ ไปคั่วนะคะ พร้อมกันกับปลาไหลของเราเลยนะคะ ที่เราพักไว้นะคะ คั่วจนกว่าว่าปลาไหลของเราจะสุก เครื่องสมุนไพรของเรานี่หอมมากเลยค่ะ พอคั่วไปสักระยะหนึ่งนี้คั่วไปคั่วมานี่นะคะ เครื่องสมุนไพรของเรานี่หอมสามบ้านแปดบ้านเลยนะคะ เพื่อนๆคะจริงๆเลยค่ะ แล้วตอนที่คั่วนี้นะคะ ปลาไหลของเราก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะ ก็เราคือเราคั่วจนจนกว่าว่าปลาไหลของเราจะสุกเลยนะคะ ก็ใส่น้ำลงไปพอคลุกคลิกด้วยนะคะ ตอนที่คั่วนะคะ จนกว่าว่าปลาไหลของเราจะสุกใช่ไหมคะ พอปลาไหลของเราสุกแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ อีกประมาณท่วมปลาไหลของเรานี้นะคะ แล้วก็รอให้เดือดอีกนะคะ รอให้เดือด ตอนนี้นะคะ ปลาไหลของเราก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆคะ เราก็ตามด้วยผักของเราเลยนะคะ ก็จะมีต้นหอมใส่ลงไปก่อนนะคะ ต้นหอม แล้วก็ใบของมะระขี้นกนะคะ ใบของมะระขี้นกเนี่ยนะคะ จะทำให้แกงของเรานี้ขมอ่อมหล่อมนะคะ เพื่อนๆคะ จะได้รสชาติมากเลยค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ตอนนี้ต้นหอมกับใบมะระก่อนเลยนะคะ พอใส่ลงไปแล้วสักระยะหนึ่งใช่ไหมคะ เราก็ปรุงรสเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็เกลือป่นนิดนึงอะนะคะ เพื่อนๆคะ ชิมดู อื้อหือ อร่อยมากเลย แต่ถ้าใครที่แพ้ผงปรุงรสก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ น้ำปลาร้ากับน้ำปลานี่ก็เอาอยู่นะคะ เพราะเนื้อปลาของชนิดนี้เขาจะมีความอร่อยเฉพาะตัวเลยนะคะ เพื่อนๆคะ ใครที่เคยทานนี้จะอร่อยมากเลยนะคะ แต่สำหรับที่ไม่เคยทานก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แต่รสชาติของเขานี่อร่อยมากเลยนะคะ เพื่อนๆคะ พออร่อยแล้วใช่ไหมคะ อื้อหือ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยเลยนะคะ ตามด้วยใบชะพูของเราเลยนะคะ ก็จะหั่น หั่นประมาณไม่ฝอยนะคะ หั่นชิ้นประมาณ ประมาณนิ้วสองนิ้วนะคะ โรยหน้าเลยนะคะ แล้วก็คนๆ แค่นี้ก็สุกแล้วนะคะ ยกลงเลยนะคะ ปิดไฟจัดจานเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟร้อนๆเลยค่ะ เพื่อนๆคะ รับรองว่าเมนูนี้อร่อยมาก ข้าวหมดหม้อแน่นอน ข้าวหมดกระติบแน่นอนเลยค่ะ เพื่อนๆคะ มานะคะ มาชิมให้มอคค่าคุณย่าด้วยนะคะ เมนูนี้รับรองว่าแซ่บมากเลยนะคะ เพื่อนๆคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้จนจบ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆการรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ มารับประทานด้วยกันนะคะ